สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมวิรทัศน์ศรีสมบัติครับ คุณผู้ชมครับ เมื่อคืนนี้กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนภัยทางทะเลพายุไต้ฝุ่นซาวลาขึ้น คาดว่าจะประกาศเตือนภัยทางบกขึ้นอย่างเร็วที่สุดบ่ายวันนี้ กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าไต้ฝุ่นซาวลาจะส่งผลกระทบต่อไต้หวันมากที่สุดในวันพุธและพฤหัสบดีเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ภาคใต้และภาคตะวันออกให้ระวังลมแรงและฝนตกหนัก
ไต้ฝุ่นซาวลา ไต้ฝุ่นลูกที่เก้าของปีนี้เคลื่อนตัวเข้าใกล้ไต้หวันต่อเนื่อง โดยเมื่อคืนนี้กรมอุตุได้ประกาศเตือนภัยทางทะเลแล้ว เพื่อป้องกันลมแรงและพายุฝนที่เกิดจากไต้ฝุ่นซาวลา เขินติงได้สั่งปิดชายหาดและห้ามนักท่องเที่ยวเข้าใกล้ กรมอุตุเผยว่าตั้งแต่ช่วงค่ำของวันนี้พื้นที่บริเวณชายหาดจะมีลมแรง โดยในวันพุธวันพฤหัสบดีลมและฝนจะทวีความรุนแรงขึ้น
在花东地区南部山区，未来两天容易有大雨或局部性的豪雨，
กรมอุตุนิยมวิทยาไต้หวันคาดว่าจะประกาศเตือนภัยทางบกเร็วที่สุดช่วงเย็นวันนี้ตั้งแต่วันพุธเป็นต้นไปรัศมีรอบนอกพายุไต้ฝุ่นซาวลาจะส่งอิทธิพลต่อพื้นที่บนบกของไต้หวัน
其中有包含了第九号台风苏拉以及第十一号台风海况就会稍微比较明显一些些。其他各地则在中午以后可能会有一些像中南部地区。
โดยเฉพาะเมืองไถตง ผิงตงจะมีฝนตกมากที่สุด อาจเกิดฝนตกหนักมาก และลมกระโชกแรงเป็นบางแห่ง วันพฤหัสบดี หยุนหลิง และพื้นที่ชายฝั่งทางภาคใต้ต้องระวังน้ำทะเลหนุนขึ้นสูงประจำปีและลมฝนจากพายุไต้ฝุ่นอาจส่งผลให้เกิดน้ำท่วม คาดว่าหลังเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาของวันพฤหัสบดี รัศมีรอบนอกพายุไต้ฝุ่นจะเคลื่อนตัวออกห่างจากภาคใต้ของไต้หวัน
คุณผู้ชมครับ รัฐบาลพรรคก๊กมินตั๋งเคลื่อนพลมาไต้หวันในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ขณะนั้นมีกองทหารจีนคณะชาติกลุ่มหนึ่ง ทำหน้าที่รักษาฐานที่มั่นในประเทศไทยและเมียนมา หลายปีมานี้ครับ ลูกหลานของพวกเขายื่นขอมีถิ่นที่อยู่ในไต้หวัน แต่กลับถูกปฏิเสธ
วันนี้ลูกหลานอดีตทหารคณะชาติหลายสิบชีวิตรวมตัวกันหน้าสภานิติบัญญัติตะโกนลั่นว่าอยากกลับบ้าน ในจำนวนนี้ส่วนมากไม่มีบัตรถิ่นที่อยู่ในไต้หวัน หลังจากที่รัฐบาลก๊กมินตั๋งเคลื่อนพลมาไต้หวันในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า กองทหารจีนคณะชาติกลุ่มหนึ่งทำหน้าที่รักษาฐานที่มั่นที่ประเทศไทยและเมียนมา ภายหลังครอบครัวและลูกหลานของพวกเขาต้องการขอสัญชาติไต้หวันแต่กลับเผชิญอุปสรรคมากมาย คุณหยางเป็นบุคคลไร้สัญชาติมานานกว่า สามสิบห้า ปี ในที่สุดเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาก็ได้รับบัตรถิ่นที่อยู่แล้ว กลายเป็นลูกหลานทหารจีนคณะชาติรายแรกที่ประสบความสำเร็จในการขอถิ่นที่อยู่ในไต้หวัน
停留证他不能工作，那如果我依法依法的话，我是不是就就要饿死了？那这三十五年我不敢生病。
แต่คุณยายวัย แปดสิบสาม ปีท่านนี้กลับไม่โชคดีแบบนั้น เพราะขอบัตรถิ่นที่อยู่ไต้หวันไม่ได้ สิบห้า ปีที่ผ่านมาทำได้เพียงใช้วีซ่าเยี่ยมญาติในการมาไต้หวัน สมาชิกสภานิติบัญญัติท่านหนึ่งเผยว่านโยบายของรัฐบาลที่ไม่เป็นมิตรในอดีต ส่งผลให้ลูกหลานอดีตทหารจีนคณะชาติที่มีคุณสมบัติและมีสิทธิจำนวนมากไม่สามารถขอสัญชาติได้ จากสถิติเผยว่ายังคงมีลูกหลานทหารจีนคณะชาติตกค้างในประเทศไทยและเมียนมากว่า หนึ่งหมื่น รายที่ไม่ได้บัตรถิ่นที่อยู่ไต้หวันปัจจุบันกองทัพแห่งชาติไต้หวันกำลังร่างระเบียบที่เกี่ยวข้องสำหรับการช่วยเหลือลูกหลานของกองทหารจีนคณะชาติที่ควรได้รับการดูแลจากรัฐบาลเพื่อให้พวกเขามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีในไต้หวันแล้ว
คุณผู้ชมครับ หลังแรงงานเวียดนามรายหนึ่งทราบข่าวการแต่งงานใหม่ของมารดากับชาวไต้หวัน จึงจัดฉากลักพาตัวตนเอง และเรียกค่าไถ่จากว่าที่พ่อเลี้ยงเป็นเงิน สามแสนเหรียญไต้หวัน ก่อนจะถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจนครนิวไทเป จับกุมและส่งตัวไปยังสำนักงานอัยการเขตเพื่อดำเนินคดี แรงงานชายชาวเวียดนามรายนี้ร่วมมือกับเพื่อนร่วมชาติอีก สี่ คน จัดฉากอัดคลิปวิดีโอตนเองถูกทรมานร่างกายพร้อมแสดงสีหน้าอันเจ็บปวด เพื่อเรียกค่าไถ่จากว่าที่สามีใหม่ของมารดา ซึ่งเป็นชาวไต้หวันเป็นเงิน สามแสนเหรียญไต้หวัน หลังรับแจ้งเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจรุดหน้าไปยังชิงจวง เพื่อให้การช่วยเหลือหลังตรวจสอบกล้องวงจรปิดถึงทราบว่าเหตุการณ์ดังกล่าวถูกจัดฉากขึ้น
经查，系越南籍团姓祖贤伙同越南籍友人自导自演之诈欺案件，欲趁其远在越南的母亲准备与本国籍陈姓男子结婚之际，诈骗两人财物。
จากการสอบสวนพบว่าแรงงานเวียดนามรายนี้ทราบข่าวที่มารดาของตนกำลังจะแต่งงานใหม่กับชาวไต้หวัน จึงตัดสินใจร่วมมือกับเพื่อนร่วมชาติอีก สี่ คน ถ่ายคลิปวิดีโอตนกำลังถูกทำร้ายร่างกาย และส่งให้มารดาที่อาศัยอยู่ในเวียดนาม หวังเรียกค่าไถ่จากว่าที่พ่อเลี้ยง โดยหารู้ไม่ว่าว่าที่พ่อเลี้ยงได้วานให้น้องสาวที่อยู่ไต้หวัน แจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ หลังรับแจ้งเหตุตำรวจจึงรุดหน้าไปยังที่เกิดเหตุ ขณะนี้ทั้งห้าคนถูกส่งตัวไปยังสำนักงานอัยการเขตดำเนินคดีข้อหาฉ้อโกง คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้นายกัวไถหมิงผู้ก่อตั้งบริษัท Foxconn จัดแถลงข่าวประกาศลงสมัครรับเลือกตั้งประธานาธิบดีไต้หวันในปีหน้า พร้อมแจ้งสาเหตุในการลงสมัครว่าตนเพียงต้องการรวมคะแนนนิยมของพรรคฝ่ายค้าน ทั้งนี้หากตนได้รับเลือกจีนอาจกดดันบริษัท Foxconn อย่างไรก็ตามตนพร้อมเสียสละทรัพย์สินส่วนตัวเพื่อสันติภาพของช่องแคบไต้หวัน
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา กัวไถหมิงประกาศลงสมัครรับเลือกตั้งประธานาธิบดีอย่างเป็นทางการ และประกาศว่าจะโค่นพรรค ดี พี พี บูรณาการพรรคการเมืองฝ่ายค้านให้เป็นปึกแผ่น นอกจากนี้กล่าวว่าหากจีนกดดันฟ็อกคอนหลังตนได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดี ตนเต็มใจที่จะสละทรัพย์สินส่วนตัวเพื่อแลกกับสันติภาพช่องแคบไต้หวัน
中共政权要说你不听我的话，我把你鸿海财产没收。我会说 Yes, please do it。如果我牺牲我个人的财产，他不要来打台湾，我愿意重新做我的模具工人。
กัวไถหมิงประกาศชิงตำแหน่งประธานาธิบดีแสดงให้เห็นว่าฝ่ายสีน้ำเงินล้มเหลวในการจัดการเฮาเหยาหยีแคนดิเดตจากพรรคก๊กมินตั๋งไม่มีความคิดเห็นต่อผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นส่วนพรรคประชาชนไต้หวันเผยว่าจะพยายามบูรณาการอย่างเต็มที่ศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีไต้หวันในครั้งนี้มีแนวโน้มจะแบ่งออกเป็นสี่ฝ่ายไล่ชิงเต๋อแคนดิเดตจากพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้าไม่มีความคิดเห็นต่อกรณีนี้มากนักโดยเมื่อวานนี้เขาได้พบกับตัวแทนของกลุ่มสวัสดิการสังคม สิบเก้า กลุ่มทั่วไต้หวันเพื่อรับฟังประเด็นต่างๆทางด้านสิทธิความเท่าเทียมทางเพศสิทธิเด็กโรคหายากและประเด็นเกี่ยวกับความพิการเป็นต้น
คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้กองทัพไต้หวันมีการซ้อมรบเทียนเหลยขึ้นบนพื้นที่ปฏิบัติการที่สี่ในเมืองพิงตงอย่างไรก็ตามขณะซ้อมรบกองทัพไต้หวันพบเครื่องบินรบจีนรุกล้ำเส้นกึ่งกลางมีหนำซ้ำยังประกาศขับไล่เครื่องบินรบไต้หวันด้วย เมื่อวานนี้กองทัพบกไต้หวันมีการซ้อมรบเทียนเหลยขึ้นบนพื้นที่ปฏิบัติการที่สี่ในเมืองพิงตงเสียงปืนใหญ่ดังกึกก้องนอกจากจะมีการฝึกซ้อมยิงปืนใหญ่หลากหลายชนิดยังมีการฝึกซ้อมโจมตีสามระลอกเป็นภาพการซ้อมรบที่ยิ่งใหญ่ตระการตาดึงดูดสายตาประชาชนได้เป็นจำนวนมากนอกจากกองทัพจีนจะส่งเครื่องบินรบลุกล้ำเส้นกึ่งกลางและประกาศขับไล่เครื่องบินรบไต้หวันแล้วกระทรวงกลาโหมญี่ปุ่นยังพบโดรนสอดแนมของจีนบินผ่านไต้หวันและเกาะโยนากุนิด้วยผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์ว่านอกจากจีนจะสร้างแรงกดดันทางทหารต่อไต้หวันเพื่อแสดงท่าทีทางการเมืองแล้วจีนยังต้องการทดสอบความสามารถในการป้องกันภัยทางอากาศของไต้หวันด้วย ขอบคุณที่รับชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะครับเราจะจากกันด้วยภาพแฟชั่นโชว์แมวแล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไปสวัสดีครับ